เด็กชายคนหนึ่ง ได้รับมีดสั้นเล่มหนึ่งมาโดยไม่คาดคิด มีดเล่มนี้มีพลังประหลาด มันสามารถตัดผ่านทุกสิ่งได้ราวกับเป็นโคลน แม้แต่อากาศเองก็ไม่อาจต้านทานคมมีดได้ เมื่อฟันออกไปจะเกิดรอยแยกในห้วงเวลาและอวกาศ เปิดประตูมิติให้เขาเดินทางไปยังที่ใดก็ได้บนโลก วันหนึ่ง เด็กชายเดินทางไปพบเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัว หมีขาวตัวยักษ์กำลังต่อสู้กับมนุษย์อย่างดุเดือด ไม่มีใครสามารถต่อกรกับมันได้ ผู้คนล้มลงทีละคน เด็กชายจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปหยุดเหตุการณ์นั้น เขาท้าหมีขาวต่อสู้แบบตัวต่อตัว พร้อมตั้งเงื่อนไขว่า หากเขาเป็นฝ่ายชนะ หมีจะต้องปล่อยมนุษย์ทั้งหมดไป หมีขาวเห็นว่าเด็กชายเป็นเพียงเด็ก จึงคิดว่าไม่มีทางสู้มันได้ และรับคำท้าในทันที แต่เพื่อให้การต่อสู้ยุติธรรม เด็กชายขอให้หมีถอดเกราะออก เกราะนั้นทำจากเหล็กสวรรค์ แข็งแกร่งจนไม่อาจถูกตัดด้วยดาบหรือหอกใดๆ หมีขาวยอมทำตามด้วยความมั่นใจ ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น เด็กชายไม่ได้พุ่งเข้าโจมตีร่างของหมี เขาชักมีดสั้นออกมา และฟันผ่านเกราะเหล็กสวรรค์นั้นตรงๆ เกราะที่ไม่มีใครทำลายได้ กลับถูกตัดขาดอย่างง่ายดาย เมื่อเห็นพลังของมีดเล่มนั้น หมีขาวก็ไม่กล้าสู้ต่อ มันรู้ดีว่าอาวุธของเด็กชายนั้นเหนือกว่าพละกำลังของมันมาก หมีจึงยอมแพ้ในทันที แต่เด็กชายไม่ได้ทำร้ายมัน เขากลับขอให้มนุษย์ปล่อยครอบครัวของหมีขาวแทน นับจากวันนั้นเป็นต้นมา หมีขาวตัวนั้นก็หยุดโจมตีมนุษย์และกลายเป็นเพื่อนของเด็กชายไปตลอดกาล